สวัสดีครับ พบกับผม Travel by Teak ใน Channel YouTube นะครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมากิน KFC ที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะนะฮะ ช่วงนี้ก็มีเมนูที่เรียกว่าไก่ใจเด็ด ราคา 49 บาทนะครับ เป็นไก่ป๊อปนะฮะ 7 ชิ้น จุกๆเลยนะครับ 49 บาทเท่านั้นนะฮะ ก็มี 2 ซอสนะฮะ เป็นไก่ป๊อปใจเด็ด ซอสเผ็ดเด็กๆนะฮะ แล้วก็ไก่ป๊อปใจเด็ด ซอสเผ็ดดุดันนะฮะ ข้างบนก็คือเผ็ดน้อยนะครับ เผ็ดในเวอร์ชันเด็กๆนะฮะ ข้างล่างก็คือเผ็ดมากนะครับ เดี๋ยวเราเข้าร้านกันเลยนะฮะทุกคน ร้านก็เปิดตั้งแต่ 11 โมงเช้าถึง 3 ทุ่มครึ่งนะฮะ สำหรับวันจันทร์ถึงวันพฤหัส วันศุกร์นะครับ 11 โมงเช้าถึง 4 ทุ่มนะครับ แล้วก็เสาร์อาทิตย์นะฮะ 10 โมงเช้าถึง 4 ทุ่มนะครับ เดี๋ยวเราเข้าร้านกันเลยนะฮะ คนก็เยอะพอสมควรนะฮะทุกคน ช่วงนี้เป็นช่วงเลิกงานด้วยนะฮะ ก็มีที่ให้นั่งเข้าไปถึงด้านในเลยนะฮะ สำหรับร้านนี้กว้างใหญ่มากนะครับ มีบริการให้กดน้ำอัดลมด้วยนะฮะ ครับ ก็จริงๆนะครับ ก็จะสั่งเมนูไก่ใจเด็ดนะฮะ 49 บาทนะครับ ที่มีซอสเผ็ดมากกับซอสเผ็ดน้อยนะครับ แต่พนักงานบอกว่าซอสหมดแล้วนะฮะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็สั่งเมนูที่ขายดีที่สุดนะฮะ ก็คือเมนูข้าวไก่กรอบเขียวหวานแทนแล้วกันนะฮะ ก็สั่งพร้อมกับน้ำเป๊ปซี่นะฮะ ราคาก็อยู่ที่ 89 บาทนะครับ แต่ว่าถ้าสั่งข้าวไก่กรอบเขียวหวานอย่างเดียวก็ 59 บาทนะครับ นี่นะครับ หน้าตาก็ดูน่ากินนะฮะ ครับ ก็ตอนนี้นะครับที่ KFC ก็มีเมนูข้าว 2 เมนูที่ขายดีที่สุดนะครับ ก็คือเมนูข้าวไก่กรอบเขียวหวานกับข้าวไก่แซ่บนะฮะ แต่ว่าหลายๆคนน่าจะชอบข้าวไก่กรอบเขียวหวานมากกว่านะฮะ ซึ่งเป็นไก่ที่ไม่มีกระดูกด้วยนะครับทุกคน เพื่อนๆดูไก่ของเขาสิครับ เป็นไก่ที่ไม่มีกระดูกนะฮะ ไก่ป๊อปนะฮะ สามารถกินได้ทั้งคำเลยนะฮะทุกคน อร่อยมากๆนะฮะ สมคำล่ำลือเลยนะครับ สำหรับเมนูนี้นะครับ น้ำอัดลมนี่ก็สามารถเติมได้ไม่อั้นนะฮะ สำหรับน้ำรีฟิลนะฮะทุกคน ข้างล่างก็มีที่ให้รับหลอดนะฮะ แล้วก็มีที่ให้รับฝาด้วยนะครับ สำหรับคนที่จะเอาไปกินต่อข้างนอกนะครับ น้ำอัดลมก็มีหลายน้ำนะฮะ มีน้ำส้มมิรินดา น้ำแดง เป๊ปซี่นะครับ ลิปตันก็มีนะฮะ หลังจากที่ทานเสร็จแล้วนะครับ ก็เอาขยะมาทิ้งตรงนี้ได้เลยนะฮะทุกคน ก็มีขยะรีไซเคิลแล้วก็ขยะทั่วไปนะฮะ ก็สามารถเอามาทิ้งได้ด้วยตัวเองเลยนะฮะ ก็เป็นการแบ่งเบาภาระให้กับพนักงานด้วยนะครับ แล้วก็มีอ่างล้างมือด้วยนะครับ มีแชมพูนะฮะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ KFC สาขานี้นะครับ รสชาติข้าวไก่กรอบเขียวหวานก็อร่อยสมคำล่ำลือเลยนะฮะทุกคน แล้วก็เป็นเมนูที่ขายดีเมนูหนึ่งนะฮะของ KFC นะครับ สามารถมาทานได้นะฮะ ก็ขอปิดคลิปแค่นี้นะครับ คลิปต่อไปไปทำอะไร ไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย สวัสดีครับ